โครงการอปพรแพร่นิวเจน ปัจจุบันจังหวัดแพร่มีอปพรในระบบ e-volunteer หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ คน คิดเป็น หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีจำนวนอปพรต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนดคือ สองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรในจังหวัด อปพรแพร่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอายุ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ปี ซึ่งในอนาคตอันใกล้อาจทำให้อปพรมีจำนวนไม่เพียงพอและขาดคนรุ่นใหม่มาสานต่อการปฏิบัติภารกิจ อีกทั้งยังขาดการประชาสัมพันธ์ รวมถึงหลักสูตรการอบรมอปพรที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่ยาก ส่งผลให้ไม่ได้รับความสนใจจากคนรุ่นใหม่มากเท่าที่ควร สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเพิ่มจำนวนอปพรรุ่นใหม่ และได้มีแนวคิดจัดทำโครงการนี้ขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในยุทธศาสตร์ที่ สาม คือ การเสริมสร้างความเข้มแข็งให้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ และยุทธศาสตร์ที่ สี่ คือ การสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ผลที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการนี้ หนึ่ง สร้างการรับรู้เกี่ยวกับอปพรให้กับประชาชน สอง มีอปพรรุ่นใหม่เพิ่มมากขึ้นและเพียงพอต่อความต้องการ สาม หลักสูตรฝึกอบรมเข้าถึงคนรุ่นใหม่ ทันสมัย เรียนรู้ง่าย ปลูกฝังการมีจิตสาธารณะ สร้างศรัทธาอุดมการณ์ เมตตา กล้าหาญ สี่ พัฒนาองค์ความรู้ สร้างความเข้มแข็งให้หน่วยงาน และสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด แนวทางการนำไปใช้ หนึ่ง จัดทำโครงการอปพรแพร่นิวเจน ประชาสัมพันธ์โครงการ และสร้างการรับรู้การเป็นภาคีเครือข่ายในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เกี่ยวกับกิจกรรม หน้าที่ ภารกิจ สิทธิ และสวัสดิการต่างๆของอปพร สอง จัดการฝึกอบรมโดยมีการปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัย มีประสิทธิภาพ และสามารถนำไปใช้ได้จริง ควบคู่กับการสร้างศรัทธาอุดมการณ์ เมตตา กล้าหาญ สาม บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีส่วนร่วมในโครงการ สี่ เสริมสร้างความเข้มแข็งความสามัคคีของอปพร ฝึกทักษะการเป็นผู้นำและการทำงานเป็นทีม ห้า กำหนดภารกิจและเป้าหมายที่ชัดเจน หก กำหนดระดับชั้นอปพร ซึ่งลำดับชั้นจะมีผลต่อการได้รับค่าใช้จ่ายและสวัสดิการ เจ็ด มีการปรับเครื่องแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้น แนวทางการนำไปใช้ที่กล่าวมาข้างต้น จัดทำเพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ว่า เป็นหน่วยงานกลางในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า แนวคิดโครงการอปพรแพร่นิวเจน จะเป็นหนึ่งในแนวคิดที่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สามารถนำไปใช้ได้จริง และนำมาซึ่งประโยชน์ต่อทั้งองค์กรและประชาชนทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทย